ตอนที่ 80 ชื่อตอนว่าแผนลวงของกู่ป๋อเหวิน เทพเอ้อหลางเดินทางมายังป่าโครงกระดูก10 หมื่นเพื่อนำตัวเทพธิดาฉางเอ๋อกลับไปยังแดนสวรรค์ตามราชโองการของประมุขฟ้า ทันทีที่ได้พบนาง หัวคิ้วของเทพเอ้อหลางก็ต้องขมวดเข้าหากัน เหตุใดเจ้ายังอยู่ที่นี่ ด้วยสติปัญญาของเจ้าเจ้าก็น่าจะรู้ว่า สักวันหนึ่งข้าก็ต้องลงมาอีกครั้ง เพื่อนำตัวเจ้ากลับไปข้ายอมปล่อยตัวเจ้าไปแล้วครั้งหนึ่ง ยอมไม่มีครั้งที่สองแน่นอน เขาคิดไม่ถึงเลยว่าเทพธิดาฉางเอ๋อจะมีความยึดติดอยู่กับกู่ป๋อเหวินมากถึงเพียงนี้ถ้าว่านี่เป็นเส้นทางที่นางเลือกเดิน เขาเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปห้ามนาง เทพธิดาฉางเอ๋อยิ้มขมออกมา กู่ป๋อเหวินออกเดินทางไปกับเว่ยซูเมิงเพื่อตามหาปะการังนิ้วมือมาหลายวันแล้ว บัดนี้พวกเขาก็ยังไม่กลับมา นางย่อมรู้ดีว่าคงจะเกิดเรื่องขึ้นกับพวกเขาแน่นอน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น นางก็ยังรั้งตัวรออยู่ที่นี่ ไม่ยอมจากไป ผู้ที่เทพธิดาฉางเอ๋อสามารถพึ่งพาได้ มีเพียงแค่กูป๋อเหวินเท่านั้น ต่อให้นางจะหนีไปสุดล่าฟ้าเขียว ประมุขฟ้าก็สามารถตามตัวนางกลับมาได้อยู่ดี ทั่วทั้ง7แดนในทวีปซีห่าวแห่งนี้ นางยังจะหนีไปซ่อนตัวได้ที่ใดอีกเล่า เจ้าไม่กลัวหรือว่าเจ้าจะต้องสู้กับกูป่อเหวินอีกครั้ง เวลานี้ข้าอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกิเลนธรรม เอ้อหลาง ขอเพียงแค่ท่านยอมปล่อยข้าไป สักวันหนึ่งข้าจะต้องตอบแทนบุญคุณในครั้งนี้ของท่านแน่นอน เทพเอ้อหลางถอนหายใจออกมา เช่นนั้นข้าจะกลับไปรายงานเรื่องนี้ต่อประมุขฟ้าว่าอย่างไร ฉางเอ๋อ เจ้าน่าจะหนีไปซ่อนตัวที่เขาวงกตดีกว่าที่นี่ เพราะอย่างน้อยข้าก็ยังพอกลับไปรายงานต่อประมุขฟ้าได้ว่าข้าได้พ่ายแพ้กับประมุขฟ้าจากเผ่าเต่าดำจึงไม่อาจนำตัวเจ้ากลับไปได้ เหตุนี้ประมุขฟ้าย่อมไม่อาจกล่าวโทษข้าเทพธิดาฉางเอ๋อคิดว่าเทพสามตาผู้นี้รักศักดิ์ศรียิ่ง เขาพ่ายแพ้กับอดีตประมุขฟ้าไม่เป็นไร ทว่าจะไม่ยอมแพ้กับกิเลนธรรมแน่นอน ทว่าในสายตาของนาง เทพเอ้อหลางก็ยังไม่อาจเอาชนะกูเปาเหวินได้เช่นกัน นางก็เห็นกูเปาเหวินนำทัพปราบกบฏสวรรค์มากับตาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อหลายพันปีก่อน ความห้าวหาญของเขาในวันนั้น นางยังคงจดจำได้ติดตาท่าทางการสังหารศัตรูของเขาอย่างไม่ลังเล และการยืนหยัดอยู่ในความถูกต้องได้สลักลึกลงไปในจิตใจ ท่านพ่ายแพ้กับกู่ป๋อเหวินก็ไม่นับว่าเป็นการดูถูกฝีมือของท่าน เออหลาง ท่านช่วยข้าอีกสักครั้งได้หรือไม่ เทพธิดาฉางเอ๋อหลุบเปลือกตาลงทำให้เทพสามตาไม่รู้ว่านางกำลังคิดสิ่งใด แต่ที่เขามั่นใจก็คือ สตรีตรงหน้าผู้นี้ได้เปลี่ยนไปแล้วแน่นอน ฉางเอ๋อเจ้าเปลี่ยนไป แต่ก่อนเจ้าพร้อมเผชิญหน้ากับทุกปัญหา และเหตุใดครั้งนี้เจ้าจึงถอยหนีง่ายๆเสียเล่า เทพธิดาฉางเอ๋อเม้มริมฝีปากเข้าหากัน ขอโทษเอ้อหลางที่ทำให้ท่านรู้สึกผิดหวังในตัวข้า ข้าเพียงแค่ไม่อยากอภิเษกกับหลงซื่อเหยียนก็เท่านั้น ซือหมิงบอกว่าข้ามีดวงชะตาไปถึงฮองเฮาทว่าไม่ใช่คู่บารมีกับประมุขฟ้าองค์นี้ ท่านคิดดูสิว่า นอกจากหลงซือเหยียนแล้ว ผู้ใดกันที่สามารถยืนอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ ฉางเอ๋อ เจ้าพูดอะไรออกมา คราวนี้เทพเอ้อหลางตกใจจริงๆ ซ้ำยังได้ส่งจิตออกไปสำรวจรอบๆบริเวณนี้ ดูว่ามีผู้ใดได้ยินคำพูดนี้ของเทพธิดาฉางเอ๋อหรือไม่ เมื่อเห็นว่าในรัศมี10 ลี้นี้ มีเพียงตัวเองกับเทพธิดาฉางเอ๋อเท่านั้น เขาจึงถอนหายใจออกมา เออหลาง เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าชะตาของประมุขฟ้าองค์ใหม่เป็นของผู้ใด ข้าไม่เชื่อหรอกว่าซื่อหมิงจะไม่บอกเรื่องนี้กับเจ้า เทพธิดาฉางเอ๋อไม่กลัวว่าใครจะไม่ได้ยินคำพูดของนาง ในกรียุคของทวีปซีหาวนี้ มีใครบ้างที่จะยอมอยู่เฉย แล้วปล่อยให้โชคชะตาพาไป เช่นนั้นเจ้าก็ควรจะรู้ว่าเวลานี้กูปอวันถูกประมุขฟ้าจับตัวไว้ได้แล้ว เทพเอ้อหลางบอกความจริงกับนาง เทพธิดาฉางเอ๋อทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมรับในชะตากรรม เป็นเพราะเขาถูกจับตัวไว้แล้ว เจ้าถึงได้มาจับตัวข้ากลับไป เอาเถอะเอ้อหลางข้าจะไม่ขัดขืนการจับกุม ยอมให้ท่านพาข้ากลับไปแต่โดยดี การยอมตามเทพเอ้อหลางกลับแดนสวรรค์ เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้นางรู้ว่า เวลานี้กูเปาเหวินเป็นอย่างไรบ้าง เขามีชะตาอยู่เหนือบุรุษทั้งปวงถึงเพียงนั้น กิเลนธรรมไม่มีวันพ่ายแพ้กับหลงซือเหยียนแน่นอน เทพธิดาฉางเอ๋อยื่นมือทั้งสองข้างของนางออกมา เห็นแก่ที่พวกเราคบหากันมานาน ข้าจะไม่ใส่กุญแจมือให้กับเจ้า ประหนึ่งนักโทษที่กระทำความผิดก็แล้วกัน สิ้นคำพูดของเทพเอ้อหลาง เทพธิดาฉางเอ๋อก็ยกหน้าขึ้นมามอง ในบรรดาเทพสวรรค์ทั้งหมดเวลานี้ นางนับถือเทพสามตาผู้นี้จากใจจริง ขอบคุณท่านมากเอ้อหลาง อย่างน้อยท่านก็ยังทำให้ข้ารู้สึกได้ว่า แดนสวรรค์ของเรายังมีคนดีแบบท่าน เทพเอ้อหลางเห็นว่าสตรีตรงหน้ายอมให้พาตัวกลับไปแต่โดยดี เขาจึงรีบพานางกลับไปยังแดนสวรรค์ เทพธิดาฉางเอ๋อหลับตาลง แล้วปล่อยให้น้ำตาไหลรินออกมา นางรู้ว่าหากนางยอมกลับไป ย่อมไม่พ้นจะต้องเข้าพิธีอภิเษกกับหลงซือเหยียนแน่นอน แต่ก็ยังดีกว่าสตรีอีกหลายคนที่ถูกประมุขฟ้าผู้นี้ เคยสูบพลังหยินของพวกนางไป ลิขิตชะตาของเทพซูหมิงที่บอกว่าเทพธิดาฉางเอ๋อคือฮองเฮาประมุขฟ้าองค์ใหม่ เรื่องนี้หลงซือเหยียนก็ย่อมรู้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงอยากจะเข้าอภิเษกกับนางอย่างถูกต้อง ก่อนที่จะสูบพลังปราณหยินของเทพธิดาฉางเอ๋อนั่นเอง เพราะหากหลงซือเหยียนได้แต่งงานกับเทพธิดาฉางเอ๋อ นั่นก็หมายความว่าตำแหน่งประมุขฟ้าของเขาก็ยังคงไม่หลุดลอยไป กู่ป๋อเหวินมีดวงชะตาเป็นประมุขฟ้าองค์ใหม่ หลงซือเหยียนย่อมไม่ปล่อยให้เขาได้เป็นณแดนสวรรค์ ทันทีที่ประมุขฟ้าแน่พระทัยแล้วว่า ดวงจิตเสี้ยวหนึ่งของกู่ป๋อเหวินหายไป เขาจึงให้คนของเผ่ามังกรไปสืบข่าวเรื่องนี้ทันที ผู้นำเผ่ามังกรส่งคนออกไปสืบข่าวเรื่องนี้จนทั่วแดนบรรพกาลทว่าก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ประมุขฟ้าให้พวกเขาไปสืบข่าวต่อณแดนลงทัน ก่อนที่เผ่ามังกรจะส่งคนขึ้นมารายงานว่า พวกเขาพบเว่ยซูเมิ่งกับคนของนางอยู่ที่นั่น ประมุขฟ้าอยากจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง จึงรีบเสด็จลงไปยังแดนลงทันทันที ก่อนไปยังไม่ลืมกำชับเหล่าทหารผู้ลงทันของตน ให้ลงโทษกูปาเหวินให้หนักขึ้น จนกว่าเขาจะยอมมอบเขากิเลนทั้งสองข้างของตนออกมา ว่ากันว่าเขากิเลนคือวัตถุดิบที่สำคัญที่ใช้ในการหลอมยาลูกกลอนอมตะ หลงซือเหยียนจึงต้องการมัน เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือ ถ้าเขาได้เขากิเลนมา เขาก็จะสามารถควบคุมจิตใจของกิเลนธรรมตัวนี้ได้ เมื่อเวลานั้นมาถึง หลงซือเหยียนก็จะต้องได้กูปอเหวินที่เคยเป็นของเขากลับคืนมาแน่นอน เขาเฝ้ารอเวลานี้มานานแล้ว และไม่อาจจะรอได้อีกต่อไป เมื่อประมุขฟ้าจากไป ฮองเฮาจากเผ่าหงสาก็รีบมาพบกูปอเหวินทันที เปิดประตูให้ข้า ทหารเทพไม่กล้าขัดพระสวนี จึงรีบเปิดประตูให้กับฮองเฮาเข้าไปด้านใน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเข้ามา กูปอเหวินพลันลืมตา ทั่วทั้งร่างกายของเขาเวลานี้เต็มไปด้วยบาดแผลเหวอะหวะ จนแทบมองไม่ออกแล้วว่า ชิ้นส่วนเนื้อที่ดีก่อนหน้านี้เป็นเช่นไร กูป๋อเหวินถูกทรมานเสียจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเช่นนี้ หลงซือเหยียนโหดร้ายเกินกว่าที่นางคาดการ ขอเพียงเจ้ายอมมอบเขากิเลนออกมา ข้าจะร้องขอให้ประมุขฟ้ารักษาการบาดเจ็บของเจ้า พวกเรามีเทพโอสถทิพย์จำนวนมาก ข้ากล้ารับประกันว่าเจ้าจะต้องกลับมาเป็นเช่นเดิม ไม่มีร่องรอยของแผลเป็นให้รำคาญตา ฮองเฮาเผ่าหงสาบอกสิ่งที่นางต้องการให้กูปอเหวินฟัง กูปอเหวินเค้นเสียงหัวเราะออกมา ขนาดเขามาด้วยตัวเองข้ายังไม่มอบให้ เชิญฮองเฮากลับไปเถิด ข้าไม่มีอะไรจะมอบให้ท่าน เจ้าคิดว่าพรรคพวกของเจ้าจะตามมาช่วยเจ้าหรืออย่างไร บัดนี้ประมุขฟ้าได้ลงไปจัดการคนของเจ้าด้วยตัวเองแล้ว ข้าต่างหากเล่าที่สามารถช่วยเจ้าได้อย่างแท้จริง นั้นตากูปอเหวินเปล่งประกายวับวาว ใครก็ตามที่บังอาจทำร้ายคนของเขา เขาจะไม่ยอมปล่อยมันไป ขอเวลาให้ข้าคิดอีกสักครั้งก็แล้วกันฮองเฮาเผ่าหงสาคลี่ยิ้มออกมา ความจริงแล้วเป้าหมายของนางหาใช่เขากิเลน แต่นางเพื่อมาส่งข่าวให้กับกู่ปอเหวินได้ทราบก็เท่านั้น ข้าให้เวลาเจ้าอีก3 วัน ในบรรดาชาวสวรรค์ทั้งหมด คนที่พระนางคิดว่าเหมาะสมกับตำแหน่งแม่ทัพแดนสวรรค์จริงๆ มีแค่เพียงเทพเอ้อหลางกับกูปอเหวิน2 คน ทว่าน่าเสียดายที่ทั้งสองคนกลับไม่ใช่คนของนาง ช่วงนี้ให้พวกเจ้าหยุดการลงทัณฑ์เขาไปก่อนกันแล้วกัน ทหารเทพไม่กล้าขัดพระสวนี ถือเสียว่ากูปอเหวินโชคดีไป เมื่อฮองเฮาเผ่าหงสาจากไปแล้ว กูปอเหวินก็หลับตาลง เขาหวังว่าห้าวเทียนจะสามารถประสานดวงจิตที่แตกร้าวได้ในเร็ววัน เพราะกายเนื้อของเขาในยามนี้ เริ่มทานทนไม่ไหวเต็มที ณตำหนักฮองเฮา แม่นม เจ้าไปพาตัวพวกเขาเข้ามา ฮองเฮาเผ่าหงสาตัดสินใจแล้วว่า นางจะเริ่มปิดด่านกักตนเพื่อทะลวงขึ้นขั้นมหายานเสียทีทว่าวิธีการสูบพลังปราณจากบุรุษผ่านการเสพสังวาสเช่นนี้ทำให้พระนางต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่หลายวัน กระทั่งได้พบกับกูปอวันในวันนี้ เห็นร่างกายของเขาที่ถูกทรมาน พระนางก็ไม่อาจยื้อเวลาได้อีกต่อไป นางจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้น จึงสามารถรักษาชีวิตของตัวเองและเผ่าพันธุ์เอาไว้ได้ แม่นมรับคำก่อนจะนำบุรุษที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามา ฮองเฮาเผ่าหงสาหลับตา ก่อนที่จะบอกให้แม่นมของตนออกไป